ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
อาจารย์แล้วคือตอนนี้เราเจอหรือยังคะเนื้อคู่
ครับ เนื้อคู่เจอแล้วยังยัง
จะเจอเมื่อไหร่บ้าง
แต่เนื้อคู่เนี่ยเขามี
แล้วหนูเจอแป๊บเดียวหนูแต่งเลยเหรอแสดงว่าหนูท้อง
เขามีไม่
เธอก็ก็ต้องคิดว่าเขารักมากแล้วเขาคอยจะไปคิดว่าท้องทำไมเล่า
เขาอาจจะซุ่มอยู่แล้วก็ได้
แม่เป็นลมไอ้ขวัญ
เนาะอาจจะแบบ รักจริงเลย
แม่เป็นลม
ไม่คือหนูว่าเป็นคนที่แบบว่ามันมันเหมือนกับว่าเรากลัวนึกออกไหมคือก่อนถ้าเราจะแต่งงานหนูก็คงต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำอะไรพิสูจน์พอพิสูจน์ดีพออย่างเงี้ยแต่พออาจารย์บอกว่าหนูจะแต่งงานปีหน้าหนูก็เลยคิดว่าแล้วทำไมหนูถึงต้องไว้ใจคนนี้ขนาดนั้น
ดวงดวง
ดวงมาครับปีหน้าเป็นปีเสือน้ำ น้ำมาควบคุมไฟ หนึ่งนะคือคู่เข้ามาสองเขาเป็นพระจันทร์เมื่อมีน้ำมาจะ มันมีเงาไง มันจะมีเงามันมีอ่ามันจะมีโอกาสเยอะแต่ว่าในจังหวะปีจรที่เข้ามา เสือกับงูมันเป็นคู่เฮงกันอยู่
เฮงแปลว่าอะไรฮะ
เฮงคือเขามาจากการเดินทาง ไม่ใช่เป็นคนใกล้เลยอาจจะเป็นคนต่างประเทศหรือเป็นคนเก่าที่เคยแอบรักเราเคยมีปัญหาเนี่ยมันจะเข้ามาเลยครับ
แล้วหนูจะได้แต่งงานกับ
ความเก่าความเก่าคนเกิดปีมังกรชอบความเก่า
เออจริงเราอะเนาะ
ถ้าเจอแบบสไตล์คน
แต่ไม่เจ๊งนะ
มีมีโบราณนิดหน่อยกินไม่ใช่อเมริกันแชร์กินชักหมด
อืม
อ่าอันเนี้ย
เอาใจไป
แล้วน้องจะรู้ได้ไงอาจารย์ว่าใช่ไม่ใช่คนนี้
เขารู้เขาเองมากกว่าผมนะพี่คอป
ที่ผ่านมาหนูก็คิดว่าใช่หมดนะ
แล้วรอดไหมลูก
ไม่รอดเลย
โอ้เอ็นดู
ไม่รอดเพราะแกหรือไม่รอดเพราะแม่
ไม่รอด
เพราะรอดด้วยกันเองอาจจะคนอื่นไงเราดวงดี
เรามั่นใจ
ทุกวันนี้หนูมีไหม
มี
แล้วดีไหม
ก็ทุก
จะแต่งก็ต้องแต่งปีหน้าต้นปีอ่ะ
อ่า
ก็ทุกวันนี้ก็เหมือนเมื่อก่อนนะเราก็เจอเขาดีๆตลอดแต่ว่าพอสุดท้ายมันก็ไม่เชื่อแม่ไง
ไม่แล้วแม่โอเคไหมล่ะแม่
แม่โอเคไหมคนนี้
แม่คนนี้แม่โอเคไหม
โอเคละ
แม่นะ
แม่เงียบอย่างเดียว
แม่ต้องโอเคแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวอาจารย์ต้องดูให้หนูแล้วล่ะ
อาจารย์อาจารย์ต้องไปแก้ห้องนอนก่อนห้องนอนมันทำเป็นหลุมแล้วแบบว่ามีตรงกลางอย่างนี้เลย
ไม่แล้วฟิตเนสเกี่ยวเหรออาจารย์ที่เอาไว้ข้างบน
มันหนักอ่ะ
ตรงนั้นตรงนั้นไม่ใช่ อยู่ข้างล่างครับอยู่หน้าประตูกับอยู่ซ้ายมือจำได้ไหมครับซ้ายมือที่ผมให้คุณขวัญนั่งและให้มองซ้ายมือเห็นน้ำไหม
สี แดงหนูทำแล้วค่ะเอาน้ำพุไปตั้งแล้วน้ำพุใหญ่
แล้วเปิด
ตรงนี้เชิญชวนแล้ว
เปิดตอนที่พี่มดดำ
ตั้งแต่ตั้งเขาก็มีคนเข้ามาแล้ว
คือมีเข้ามาเรื่อยๆไงแต่ว่าเราไม่ได้คบเราไม่ได้แบบเข้ามาทุกคน
มาจีบมาจีบ
หนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้น
อาจารย์ค่ะอีกห้องหนึ่งที่สำคัญคือห้องนอนเพราะว่าขวัญน่ะก็มีปัญหาเรื่องห้องนอนเนอะ
ไปดู
หัวอะไรกัน
เอองงไปหมดอ่ะห้องนอนขวัญอ่ะ
เราขึ้นไปดูพร้อมประกอบเลยไหมไปห้องนอนเลย
เอาไปห้องนอนผมครับ
ครับ
ทำไมของอาจารย์มีหลุมนี้ธรรมดาเขาไม่ให้มีไม่ใช่เหรอ
ฮวงจุ้ยจริงๆมีได้ให้ยึดไว้บนฟ้าคือลึกขึ้นข้างบนหลุมที่มันยื่นขึ้นไปข้างบนนั้นมีได้หมด
ไม่เป็นไร
อ่านอกจากถ้าเราเซาะเป็นร่องเหมือนกับมีคานไม้อะมาทิ่มอยู่ไม่ได้
แล้วที่เขาขวัญอะไรนะสลับนอนอ่ะคือ
นอนปลายเท้า
คือที่บ้านหนูตามที่ที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะตอนแรกอะคือฝั่งนี้มันเป็นทีวีแล้วทีนี้อาจารย์บอกว่าให้หนูหันหัวมาฝั่งนี้หนูก็เลยหันมา แต่ว่าหนูยังไม่ย้ายทีวีมาไว้ฝั่งหินอ่อนเพราะหนูไม่อยากยุ่งกับช่างไม่อยากเจาะใหม่
เข้าใจ
เขาก็เลยนอนอย่างนี้อาจารย์ไม่ได้ปิดเตียงเขาก็เลยเอาหัวนอนมาไว้ตรงนี้และ
เก็บเก็บไว้อีก
ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ อย่างนี้หมายความถ้าถ้าเรานอนหัวโล่งจะมีคนมายืนชะเง้ออยู่บนหัวเรา
เออ
อ่าตรงนี้มันจะมีปัญหาแล้วนอนหลับไม่สนิทแล้ว
แล้วที่อาจารย์บอกว่าเลยนะฝั่งซ้ายให้หนูใส่กรอบรูปสี โทนเขียวๆใช่ไหมคะแต่ตอนนี้หนูกำลังหาเลือกกรอบรูปอยู่เขาบอกจะช่วยเรื่องเนื้อคู่ แล้วก็จะช่วยเรื่องเงิน
ขนาดแกสวยขนาดนี้แกเป็นนางเอกแกยังไม่มีเนื้อคู่เลยขวัญ
เขาไม่ได้ซื้อกินเหมือนแกเนี่ยมด
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นอย่างฉันน่ะซื้อกินไม่ผิดแล้วนึกออกป่ะ
ไม่ทำไมไม่เป็นเพราะอะไรเพราะเพราะขวัญแบบเลือกเยอะหรือว่าอะไร
ก็ต้องเลือกเยอะสิพี่ถ้าเราจะตั้งทองสักคนหนึ่งอะ
แต่ที่ผ่านมาก็ดูเลิกแล้วก็ดูแบบ
แต่หนูสามสามแล้วนะ
ใช่แต่ว่าอย่างขวัญนะขวัญเราขวัญว่าทุกผู้หญิงทุกคนอยากมีครอบครัวที่ perfect แหละแต่ว่าพอเราอยู่ตรงเนี้ยเรารับรู้เรื่องอะไรที่มันไม่ดีเยอะความกลัวขวัญก็เยอะนึกออกไหมหนูก็เลยไม่อยากว่าเป็นเหมือนเพื่อนคนอื่นที่แบบ ต่อไปแล้วเราต้องเลี้ยงคนเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่อยากเป็นแม่เลี้ยงเดียว
ใช่คือหนูไม่อยากหนู
นางคิดเยอะแล้วไง
เออเรากลัวเราเห็นเพื่อนคนอื่นประสบการณ์จริงด้วย
ถ้าอย่างนั้นเก็บเงินเยอะๆแล้วไม่ต้องมีหรอก
มันแก้ได้ใช่ไหมอาจารย์กรอบร่องกรอบรูปอะไรอย่างงี้ได้ถูกปะคะ
ทุบค่ะทุบ
เฮ้ยไอตัวตัวดวงนะเรามันโดดเด่น คนที่จะมาสอยเราไม่ใช่คนธรรมดา มันไม่ใช่ง่ายจากดวงนะครับ พระจันทร์เด่นอยู่ท่ามกลางต้นไม้อะ แม่น้ำไหนที่จะมาคุมพระจันทร์ตรงนี้ได้ในดวงเขาไม่มีน้ำเลยในปีเสือน้ำมานิดหน่อย แค่ให้ชื่นใจ ถ้าเราจับได้ตอนนั้นก็คือจบ ถ้าไม่ได้ เราก็ยังเป็นพระจันทร์ที่เด่นโดยที่ไม่มีแม่ดวงเดียว แล้วดวงเนี้ยมีโอกาสอยู่คนเดียวค่อนข้างสูง ครับเพราะฉะนั้นตั้งใจไว้เลยครับแต่โดดเด่น
คนเดียวก็ได้แต่ว่าไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจหนูไม่ชอบ
อาจารย์ผมขอห้องนอนผมนิดเดียว
ทำไม
ประตูประตูเข้าห้องนอนอยากรู้เหมือนกันว่ามันได้ไหมประตูเข้าห้องนอนเปิดมาอย่างนี้ อันนี้เตียงอาจารย์อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแต่เตียงผมเนี่ยหันหัวมาทางนี้
แล้วเปิดเข้ามาเจอเตียง
เปิดเข้ามาเจอเตียงเลยแต่ว่าไม่ได้ชนแบบนี้นะเยื้องเยื้องมาแบบนี้
โดนนิดหน่อย
ครึ่งครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่ดีคือวิญญาณออกประตูไปเลยแล้วเวลากลับมาไม่ได้
เอาเหรอ
ไม่มีอยู่เหรอ
เอาคนนี้ไม่ไม่ไม่เต็มตัวเหรอเนี่ย
ไม่ไม่
เราจะสัมผัสเขาได้ไหม
โบราณก็เขียนไว้เวลาเราหลับหลับไปวิญญาณออกไป
เฮ้ย
ออกง่ายเข้าออกง่ายเกินไป
เข้าออก
แล้วไปเตลิดเปิดเปิงอยู่ข้างนอก
อ๋อได้ไง I will survive ไง
ตีสามไปเข้าบ้านไง
เฮ้ย
เอาขอบอย่างนี้นะครับคือเส้นนี้เราขีดตรง
ตรง
ถ้าเตียงอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
นี่เตียงผมอยู่ตรงนี้เลยอย่างนี้
ก็ไม่เป็นเพราะประตูอยู่ตรงนี้
ขอให้มันโล่งเข้าไป
ไม่เป็น
เตียงอะโดนประตูไหมเตียงโดนประตูไหม
ไม่โดน
แต่มุมซับหายไป
แล้วแต่ถ้า
เพราะมุมซับแทนที่จะมาสงบอยู่มุมนี้ ฮะมันกลับไปปะทะตรงโน้นเลย
อ้าวแล้วแกทำไมไม่ไปไว้ตรงนั้นนะ
ทางนี้ก็จะเป็นประตูออกไปสวน
อ่าเป็นบ้านนี้บ้านนี้รั่วแล้วครับนอนจะไม่ค่อยหลับสนิท
ใช่ไหมล่ะ
เพราะหัวนอนเนี่ยมันมันจะมีผวาบ่อยสังเกตไหมห้องผมนี่ผมวางไอ้กลมๆอันนึงเมียวางไอ้นี่
นี่น้ำเต้า
อันนี้น้ำเต้า
ปูปลา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพราะเมียผมเวลานอน กลางคืน
ละเมอเหรอครับ
ละเมอพอวางอันนี้หาย ครับ ส่วนผมเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับ สองมุมนี้มุมนี้จะตรงข้างล่างห้องรับแขก เป็นมุมทางเดินของโชคลาภการเงินไหลไม่หยุด แต่ไม่ใช่สำหรับเรานอน แต่พอเรามาวางนอนพับไอ้ตัวแก้แค่นี้เราก็เอาอยู่แล้วขอให้เงินไหล
จริงๆแล้วอันนี้อันเดียวอาจารย์ก็หลับแล้ว เพราะว่าพอพันยาอาจารย์ไม่ฮืออาจารย์ก็หลับได้
เฮ้ยคุณหลักวิทยาศาสตร์สุดยอด
ถ้าอย่างนี้ก็คืออย่างสมมุติว่าถ้าเกิดหนูอยู่ที่บ้านหรือว่าพี่ๆคนอื่นที่เขาดูเขาสามารถเอาไปตั้งได้ไหมคะ
ตั้งได้ครับตั้งได้ครับคนจีนเขียนไว้เลยครับโบราณน้ำเต้าช่วยดูดสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด
หมายความว่าต้องเป็นน้ำเต้าที่ห้ามปิดอยู่ใช่ไหม
ต้องเปิดฝาไว้ครับต้องเปิดฝาไว้ครับ
แต่ว่าวันนี้จะให้นอนหลับฝันดี
นี่เลยคุณอาร์ต
ฮะจะได้หลับสบายนอนอุ่นๆกันไปเลยครับอาจารย์ชุดเครื่องนอนโตโต้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณโอเอาหมอนเลยไหมฮะนอนไปเลยจะแบบทำรายการสบายเหลือเกิน
จริงเมื่อกี้ได้ทั้งนวดได้ทั้งนั่งโง่สบาย
คุณก๊อฟช่วยปิดรายการให้หน่อยได้ไหม
คุณก๊อฟมาเร็ว
ขอหน่อย
พี่ก๊อฟอะศิษย์เก่าศิษย์เก่า
สุดท้าย
เอาช่วงนี้นะครับมีวันหยุดสงกรานต์นะครับยังไงก็ติดกันหลายวันอยากให้อาจารย์นะครับช่วยบอกหน่อยว่าเราควรจะทำอะไรเสริมดวงให้ดวงดีครับช่วงสงกรานต์
เป็นช่วง เขาเรียกว่าผีบรรพบุรุษออกมาเยี่ยมเยียน
สงกรานต์เนี่ยเหรอ
คนจีนไปติดเชงเม้งคนไทยติดสงกรานต์เป็นวันจังหวะเดียวกันครับ
เป็นผีออกของคนผีไทยออก
ใช่ครับผีไทยเขาออกผีจีนเขาออกครับเพราะว่าช่วงที่เรามาดูแล กล่องใส่กระดูกทำความสะอาดที่บรรพบุรุษดูแลให้ดีแล้วทำบุญอุทิศ บุญกุศลให้ถึงท่าน แล้วเราจะได้ความสุขอันนั้นกลับมาหมด
อ่ะ
ขอบคุณคุณก๊อฟก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องขวัญ
ขอบคุณครับ
ขอให้มีแฟนเร็วๆนะ มีแล้วใช่ไหมตอนนี้
มีแล้วขอให้ได้แต่งงานเร็วๆ
ช่วย
ขอให้ได้แต่งงานให้ผู้ชายขอมันเออเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์แล้วบอกด้วยลูก
ค่ะเป็นฟรีแลนซ์แล้วค่ะ
รับงานได้แล้วเนาะ
รับงานได้แล้วค่ะ
โอเคนะขอบคุณอาจารย์ด้วย
ขอบคุณยินดีครับยินดีครับยินดีครับยินดีตีท้ายครัวครับ
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะฮะบ่ายสองโมงสิบห้าทุกวันอาทิตย์ดูช่องสามกดเลขสามสิบสามวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
คุณโอย่อขาด้วย
วายย่อ
ไป
เบนโตเอ็กซ์ตร้าลอง
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ